ใช่ค่ะ
ปกติจะมากับเพื่อนๆหลายๆคนวันนี้โซโล่เดี่ยวเลย
ใช่เป็นงานแรกเลยค่ะที่แบบว่ามาคนเดียวแล้วก็เป็นงานที่เกี่ยวกับการพูดด้วย
คุยจริงป่ะ
หนูตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยๆกันมีอะไรบอกพี่พี่ดูแล
ได้เลยค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะโมบายคราวนี้เรามาพูดถึงเส้นทางการเป็นศิลปินของหนูกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าหนูเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะแต่คราวนี้จุดเริ่มต้นเลยตอนแรกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นนักร้องอยากเป็นศิลปินแล้วล่ะมันเริ่มจากตอนไหนคะ
ค่ะก็หนูจะย้อนความไปตอนที่หนูอยู่ประมาณป .2 ป .3 แล้วกันค่ะ <laughs> ย้อนไปไกลนะคะหนูค้นพบตัวเองตั้งแต่ป .2 ป .3 เลยอะค่ะใช่
ป.2 ป.3 ประมาณ8 ขวบได้ไหม
ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เก่งมาก
ใช่
ค่ะ
คือเหมือนตอนนั้นหนูชอบดูละครค่ะจะแบบชอบดูละครกับที่บ้านแล้วทีนี้ก็เหมือนเราได้ดูละครเรื่องหนึ่งเราชอบเพลงประกอบละครเรื่องนั้นมาก
อ่ะ
แล้วเหมือนตัวนางเอกเองอ่ะเขาชื่นชอบ ร้องเพลงแล้วก็อยากที่จะเป็นศิลปินใช่ไหมคะเราก็เลยเห็นแล้วเราก็ได้รับ
ค่ะ
passion มา
อ่า
เราก็ดูบ่อยจนเราร้องได้จนเราก็รู้สึกว่าถ้าเราโตไปเนี่ยเราจะเป็นศิลปิน
อ่า
ใช่เริ่มต้นมาก็จากตรงนั้นเลยคือที่นี่เป็นที่แรกที่เคยพูดแบบนี้ไปนะคะใช่
ค่ะ จริงมาก เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆแต่ว่าก็ทำให้เหมือนเราได้ตามความฝันจนถึงทุกวันนี้เนาะแล้วระหว่างทางนั้นเรามีใครที่เป็นไอดอลไหมที่เรามองขึ้นไปรู้สึกว่าอุ๊ยเราอยากเป็นแบบคนนี้จังเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ ตอนเด็กๆเนี่ยหนูก็ชอบดูทีวีใช่ไหมคะเราก็จะมีช่องเพลงพวกแบบว่ากามิกาเซ่หรือว่าจะเป็นแบบว่า
ค่ะ อ่า
ใช่หนูก็แอบเคยเต้น cover เป็นพีด้วย
G20 แล้วหนึ่ง
G20 ใช่ค่ะใช่เราเห็นวันนั้นเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นทีนี้ไอดอลในดวงใจของโมบายนี้ก็คือเป็นไอยูค่ะใช่เป็นนักร้องแล้วก็เป็นนักแสดงที่ประเทศเกาหลี
น่ารักมาก ค่ะ อ่า เออ
ใช่เวลาหนูได้ฟังเขาเนี่ยหนูรู้สึกว่าได้รับแรงบันดาลใจจากเขาแบบมากๆเลยเขาเป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็ตัวเล็กๆแต่ว่าเสียงแบบว่าทรงพลังมากหนูก็เลยคิดว่าถ้าหนูโตไปแล้วอยากเป็นศิลปินแบบนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
อยากที่จะเป็นแบบเขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไอยูเป็นศิลปินที่เสียงเพราะมากจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะเขาเก่งรอบด้านมากไม่ว่าจะเป็นแบบว่าการแสดงเขาก็สามารถทำได้
แล้ว เออ ค่ะ สุดยอดเลยนะคะแล้วทีนี้ระหว่างทางจนถึงทุกวันนี้ที่หนูเป็นไอดอลเนี่ยหนูมีวิธีการฝึกฝนตัวเองยังไงบ้างคะ
ค่ะก็หนูเนี่ยเคยได้รับหน้าที่เป็น center มาเพลงคุกกี้เสียงทายค่ะช่วงนั้นหนูตอนอายุ15ปีแล้วหนูก็
อ่า หนูลูก15พี่ยังโดดยางอยู่เลยเป็น center BNK แล้วว่า
ใช่รู้สึกตื่นเต้นมากหนูแบบว่า
เออ
สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับหนูคือการแบบสัมภาษณ์หรือว่าเดินแบบว่าออกสื่อโปรโมทเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
คือหนูแบบแม้กระทั่งแค่ตอนแบบว่าขอบ คุณสำหรับรางวัลที่แบบว่า popular vote นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะหนูก็แบบไม่เป็นคนพูดหนูก็จะแบบหาที่เชอให้แบบคนพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วก็เลยรู้สึกว่ากดดันแบบเรื่องนี้มาก
อื
ก็เลยก็อาจจะมีช่วงหนึ่งที่แบบท้อบ้างหนูก็ฝึกฝนมีวิธีพัฒนาตัวเองแบบว่า
ม ค่ะ
เวลาอาบน้ำอยู่แล้วก็
อ่ะ
มีการแบบว่า ท่อง
เดี๋ยวพี่ให้อุปกรณ์เสริมเลยค่ะเพื่อความมั่นใจโอเค
ขอบคุณ ใช่ค่ะ ใช่คือหนูอาบน้ำอยู่หนูก็ท่องสคริปต์
เฮ้ยจริงป่ะ
ใช่หนูก็แบบอ่ะสวมบทเป็นพิธีกรหนึ่งอะไรอย่างนี้
เออได้
ใช่ให้แบบสร้างความมั่นใจให้เราสามารถแบบฝึกซ้อมเยอะๆเวลาถึง
ค่ะ
จริงๆแล้วเราจะได้แบบว่าทำได้อย่างเต็มที่
แล้วเรารู้สึกไหมว่าสิ่งที่เราทำมาความพยายามทั้งหมดมันไม่สูญเปล่าทุกวันนี้มันแบบมันดีมันโอเคแล้ว
อุ้ยหนูรู้สึกว่าหนูก็มาไกลมากๆประมาณ 4-5 ปีก็สิ่งที่ตัวเองทำในห้องน้ำในวันนั้นหรือว่าสิ่งที่แบบว่าฝึกร้องเพลงอยู่คนเดียวในห้องอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าวันนี้มันสำเร็จผลแล้วถึงอาจจะแบบไม่ได้เก่งมากที่สุดแต่ว่ามันก็ภูมิใจที่เราได้แบบก้าวออกมาจากจุดเริ่มต้นของเรา
ค่ะ ค่ะ เออ แฟนคลับ
ต้องฝึกนะหรือว่าแบบ
ค่ะ
โอ้3-4 ปีแล้วยังร้องได้เท่าเดิมเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกท้อใช่แล้วแบบไม่ร้องแล้วไม่อยากร้อง
แรงมาก
<laughs> อะไรอย่างงี้ใช่แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งคือไปอัดเพลงซิงเกิลใหม่ค่ะหนูก็ลองร้องเพลงในแบบที่หนูไม่เคยแบบใช้วิธีนี้มา
ค่ะ ค่ะ อ่า
สรุปแล้วมันไม่ค่อยปังเท่าไหร่
อ๋อ
ใช่แบบอัดเสร็จแล้วหนูแบบครูหนูว่าไม่โอเคหนูว่าขอเอาใหม่ดีกว่าครูเขาก็เลยแบบมาพูดกับเราว่า
ไม่ work อืม ค่ะ
เราควรที่จะเป็นแบบตัวเองนั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ทำในแบบหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
อืม
เราไม่จำเป็นต้องไปแบบว่าเลียนแบบใครหรือว่าจะต้องใช้เสียงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เราก็สามารถเอาของคนอื่นมาได้แต่ว่าเราก็มาปรับใช้กับเราใช่หนูก็เลยโอเคงั้นหนูก็
อ่า
จะกลับมาร้องเพลงเหมือนเดิม
อ่า
ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าการร้องเพลงของเราแบบเป็นสิ่งที่มีความสุขมากที่สุดแล้วก็อยากจะทำมันไปตลอด
เยี่ยมเลยแฟนคลับโมบายเราให้พร้อมไหมจ๊ะ จริงๆเท่าที่พี่ได้ฟังพี่ว่าเราก็ number one ใน BNK อยู่นะเนาะ
เฮ้ย
ใช่ไหม คือปกติวงไอดอลก็จะมีแบบตัวเต้นตัวร้องนี่คือตัวร้องหนึ่งเลยอ่ะเอาจริง
แล้วหนึ่งอะคะเพราะว่าร้องบ่อยอะแย่งไมค์เพื่อน
ๆขอยังไงเพื่อน
ขอเป็น main vocal
นะคะแต่ว่าสุดท้ายเราก็สู้ต่อเนาะเยี่ยมมากๆเลยนะคะคราวนี้เรื่องที่เรารู้สึกว่าเราภูมิใจที่สุดในวันนี้หลังจากผ่านมาตั้งแต่ตอนนั้นที่เป็น
ใช่ค่ะ
center ในช่วงอายุ 15 จนถึงทุกวันนี้เรารู้สึกภูมิใจอะไรมากที่สุดคะ
ภูมิใจในรู้สึกว่า ทัศนคติต่างๆของหนูโตขึ้นด้วย
อ่า
ไม่ใช่แค่แบบ skill การร้องการเต้นการตอบคำถามคือทัศนคติของเราโตขึ้นมากๆเราสามารถมองแบบใจกว้างเป็นคนสามารถมองได้ทุกมุมมองของคนมากขึ้น
ค่ะ อื
เหมือนแบบพอเรามาอยู่จุดตรงนี้ตั้งแต่เด็กๆอะค่ะเราก็เลยสามารถแบบเจอคนมากหน้าหลายตาแบบเยอะมากแล้วก็ได้เจอมาถูกรูปแบบแล้วหนูรู้สึกว่าเราสามารถทำตรงนี้ได้
ม ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่
โอ้ดีนะหนูถือว่าหนูมีโอกาสได้เจอกับคนเร็วมากๆเลยเนาะ
เร็วมากใช่ค่ะ
มีประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยคราวนี้มาถึงทุกวันนี้ค่ะมีแฟนคลับตามเชียร์เยอะมากจริงๆ แฟนคลับก็คือกรี๊ดดังมาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
พูดถึงความประทับใจหน่อยดีกว่ามี moment ไหนที่เรารู้สึกโหประทับใจมากๆเลยแฟนคลับทุกคนแบบเต็มที่กับเรามากจริงๆ
โอ้เอาจริงๆก็เกือบแทบทุก moment เลยค่ะอย่างยกตัวอย่างวันนี้เลยหนูคิดว่าจะมาสักสองสามคน <laughs> มีคนมาดูหนูด้วยก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะที่คอย support แล้วก็เป็นกำลังใจให้โมเสมอมาแบบ 5-6 ปีแล้วทุกคนก็ยังอยู่กับโมแบบตลอดเลยค่ะก็เหมือนหนูอ่ะชอบไลฟ์สดใช่ไหมคะแล้วหนูชอบร้องเพลงแล้วก็แบบอาจจะไม่ได้ดูคอมเมนต์เยอะอะไรเงี้ยหนูก็กลัวคนแบบเบื่ออะไรเงี้ยแต่ว่ามีคนนึงแบบ
อ่า อ่า
DM มาว่าแบบว่าเฮ้ยเสียงร้องของพี่เนี่ยมันทำให้หนูแบบว่า หนูชอบเสียงของพี่มากเลยมันทำให้หนูแบบว่ามีกำลังใจในการดำรงชีวิตอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกอุ๊ยเราสามารถทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอเราก็โอเคแหละนี่คือสิ่งที่เรารักเราก็อยากจะทำแบบว่าให้เต็มที่ที่สุดด้วย
โอ้ยดีจังเลยอ่ะเอาจริงๆนะพี่เชื่อเลยว่าผลงานของโมบายอ่ะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่หลายๆคนมากๆเลยนะคะเอาเป็นว่าอยากให้โมบายให้กำลังใจน้องๆหน่อยดีกว่าสำหรับใครที่กำลังมีความฝันและรู้สึกว่าโหเส้นทางนี้มันยากจังเลยอยากให้เขาสู้ยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังเดินทางตามความฝันนะคะหนูว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยคือการเป็นตัวเองค่ะยังไงก็เราก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะทำในสิ่งที่ตัวเองรักแบบที่เป็นตัวเองไม่แบบว่าฝืนว่าเราจะต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้มันจะแบบอาจจะไม่ธรรมชาติหรือว่าอาจจะแบบลำบากใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนแบบกล้าแสดงออกด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าที่หนูแบบมีวันนี้ได้เพราะว่าเรารู้แหละว่าชอบอะไรแล้วเราก็เต็มที่อดทนแล้วก็พยายามฝึกฝนมันมา
โอ้
แล้วก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน
นี่ไงน้องๆฟังพี่โมบายไว้นะคะจะได้มีกำลังใจ อันนี้พี่แอบถามได้ไหมอ่ะเห็นว่าปีนี้มีเลือกตั้งใช่ไหม
ใช่แล้ว
เราแอบหาเสียงกันตามงานอย่างนี้ได้ไหม
อย่าลืมกด
<laughs> สักหน่อยนะปีนี้อยากได้ที่เท่าไหร่จ๊ะ
โอ้โห เอาที่ไหนดีคะ
ที่ไหนดี
เอาที่ไหนดี
ที่หนึ่งนะ
เอาค่ะ
แฟนคลับทุ่มเต็มที่เลยนะ โอเค สู้ๆค่ะเอาวันนี้ขอบคุณน้องโมบายมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะถือว่าเป็นหนึ่งแรงบันดาลใจดีๆนะคะไว้ติดตามน้องโมบายได้หลังจากนี้น่าจะมีอีเวนต์ให้ได้ติดตามกันอีกเยอะเลยเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องโมบายด้วยค่ะ เยี่ยมจริงๆที่ช่วยด้วย ได้ค่ะโอเคแฟนคลับจ๋าถ้าเธอกลับไปฉันเหงาแล้วนะจ๊ะเธออย่าเพิ่งไปไหนนะจ๊ะโอเคไหมช่วงนี้เป็นหน้าไม้ฉันต่อแป๊บหนึ่งนะคะเอาละค่ะยังอยู่ด้วยกันในงาน Praew Talk 2022 The Fight Club นั่นเองนะคะแขกรับเชิญคู่แรกของเรานะคะน้องมีนน้องแกรนก็แชร์ประสบการณ์